สวัสดีครับ วันนี้เคลิ้มพาเที่ยวพามาชมวิวกันที่จุดชมวิวลานสมอครับ อยู่ใน หมู่บ้านห้วยรางโพ อำเภอหนองหญ้าปล้อง จังหวัดเพชรบุรีครับ ไปครับชมวิวกันครับ โอ้ นี่ครับ เป็นเส้นทางวิบากประมาณ สามถึงสี่ กิโลได้ครับ แล้วก็จะพบกับวิวประมาณนี้ครับ และนี่แหละครับก็คือจุดชมวิวลานสมอครับ โอ้โห สวยงามตามท้องเรื่องครับ แต่ถ้าเกิดว่ามาชมพระอาทิตย์ขึ้นช่วงเช้านี่จะสวยมากครับ แล้วก็จุดนี้จะมีทะเลหมอกด้วยนะครับ เดี๋ยวเคลิ้มจะพามาชมงวดหน้าครับ อยู่ที่สภาพอากาศเป็นใจด้วยครับ วันนี้ก็พามาชมวิวตอน สองโมงเกือบ สามโมงเช้าครับ นี่ครับก็ยังสวยงามครับ โอเคครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ